สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ คลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ คลิปนี้ครับเป็นตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนยูนะครับล่าสุดครับตามรายงานจากเดอะมิลเลอร์นะครับสื่อของอังกฤษมีการรายงานออกมานะครับว่าโอเพนด้าหรือโลอิสโอเพนด้าครับศูนย์หน้าทีมชาติเบลเยียมของเอเบลไลซิกเนี่ยอยู่ใน list รายชื่อนักเตะเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดซื้อขายกลางซีซั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รายงานดังกล่าวเนี่ยระบุชัดนะครับว่าเอริกเทนฮากมีความต้องการที่จะเสริมแนวรุกเข้ามาเพิ่มเติมรายใหม่นะครับหลังจากที่มีจุดอ่อนก็คือเรื่องของการจบสกอร์แล้วก็เกมรุกที่ขาดความอันตรายนะครับมาร์เซียลฟอร์มไม่ดีนะครับแล้วก็กดสกอร์ได้ไม่เยอะนะครับเจดอนซานโชเตรียมย้ายทีมนะฮะง่ายๆครับก็คือมาร์เซียลซานโชมีโอกาสย้ายสุกนะครับทำให้ตอนนี้แมนยูเนี่ยตำแหน่งตัวริมเส้นจะมีพื้นที่ว่างนะครับแล้วก็ทางเทนฮากก็ได้มีการจิ้มไปที่โอเพนด้านี่แหละที่ผลงานร้อนแรงกับเอเบนไลซิกนะฮะในช่วงซีซั่นใหม่นี้นะครับแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยพัฒนาแบบดีวันดีคืนนะครับก็เลยเป็นที่เตะตาของแมนยูนะครับราคาค่าตัวคาดการณ์กันออกมาเนี่ยน่าจะประมาณ50ล้านยูโรขึ้นไปนะครับเนื่องจากว่าผลงานดีแบบนี้นะครับก็ต้องมีการโดนโกงค่าตัวกันหน่อยนะครับรวมไปถึงค่าฉีกสัญญาเนี่ยเหลืออีกเยอะด้วยนะครับสัญญาของโอเพนด้าเนี่ยมีกับทางไลซิกจนถึงปี 2008 นะครับเพราะฉะนั้นเป็นดีลที่ไม่ง่ายสำหรับแมนยูครับแต่ว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากส่วนอีกหนึ่งดีลนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงนะครับตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยกำลังให้ความสนใจดึงกองหลังตัวกลางทีมชาติอังกฤษของคริสตัลพาเลซนะครับอย่างมาร์เกฮีนะครับซึ่งแนวรับรายนี้คาดการณ์กันออกมาเนี่ยราคาค่าตัวเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ45ล้านปอนด์นะครับในช่วงตลาดเดือนมกราคมครับหรือว่าตลาดกลางซีซั่นนะครับจะว่าไปแล้วครับทั้งแมนยูแล้วก็สเปอร์เนี่ยยังคงมีปัญหาเกี่ยวกับกองหลังตัวกลางทั้งคู่นะครับสเปอร์เนี่ยฟานเดอร์เฟนมีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยก็มองหาตัวแทนเข้ามานะครับส่วนทางฝั่งของแมนยูเนี่ยมีตัวเลือกแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าตัวเลือกส่วนใหญ่เนี่ยผลงานไม่ดีแล้วก็บางรายเนี่ยบาดเจ็บบ่อยนะครับก็เลยมีการมองหาตัวเลือกใหม่ที่สดกว่านี้นะครับมีคุณภาพมากกว่านี้เข้ามานะครับซึ่งทางฝั่งของแมนยูเนี่ยก็เตรียมดำเนินการก่อนนะครับแล้วก็เตรียมยื่นข้อเสนอเบื้องต้นประมาณ45ล้านปอนด์ในการคว้าตัวแนวรับรายนี้เข้ามาร่วมทีมนะครับแต่ก็เชื่อกันว่าพาเลซเนี่ยอาจจะขอโก่งขึ้นมาหน่อยนะครับประมาณ60ล้านปอนด์ได้นะครับเป็นราคาที่พวกเขาเนี่ยต้องการมากที่สุดนะครับนอกจากในรายของมาร์เกฮีแล้วนะครับตามรายงานเนี่ยก็คือแมนยูยังสนใจ ชองแคโตริโบครับของนีสเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่เคยเป็นข่าวมาแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาขณะที่สกายเยอรมันครับโดยฟอร์เรนเพเทนเบิร์กมีการรายงานกันออกมาครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ดอร์ทมุนด์เนี่ยต่างไม่มีความคิดนะครับในเรื่องของการตกลงสลับตัวระหว่างเจดอนซานโชกับดอนเยลมาเล่นนะฮะถึงแม้ว่าในช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยข่าวดังกล่าวมันมีการเล่นข่าวออกมาอย่างหนักก็ตามนะครับสรุปกันง่ายๆครับมันมีแนวโน้มที่เกิดขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับคือทางฝั่งของดอนเยลมาเล่นเนี่ยไม่ต้องการย้ายออกจากดอร์ทมุนด์นะครับในช่วงกลางซีซั่นนี้ในขณะเดียวกันครับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ไม่ได้แบบมีความสนใจในการคว้าตัวดอนเยลมาเล่นเนี่ยมาเป็นตัวเลือกเพิ่มเติมในตำแหน่งพื้นที่แนวรุกในช่วงตลาดซื้อขายกลางซีซั่นอีกด้วยนะครับแต่มันก็มีบางกระแสอย่างที่บอกกันไปครับอย่างคริสเตียนฟอลนะครับนักข่าวคนดังจากฝั่งเยอรมันเนี่ยเขาก็ได้มีการตีข่าวสวนกระแสนะครับว่าดีลดังกล่าวเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการดึงตัวดอนเยลมาเล่นแบบสลับดีลกันหรือจ่ายเงินในราคาประมาณ30ล้านยูโรขึ้นไปนะครับโอเคตามนี้นะครับตามรายงานที่ออกมาล่าสุดนะครับก็คือดีลดังกล่าวเนี่ยไม่น่าจะมีการสลับดีลกันเกิดขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยเจดอนซานโชก็ยังมีโอกาสย้ายทีมอยู่ดีนะครับในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับขณะที่ตามรายงานออกมาล่าสุดนะครับบาร์เซโลนาครับกำลังพิจารณาคว้าตัวมาคารัสฟอร์ดแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็บรูโน่กิมไรนะครับกองกลางของนิวคาสเซิลเข้ามาร่วมทีมนะครับทั้งฝั่งของแรดฟอร์ดเนี่ยกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผลงานที่ไม่ดีนะครับในช่วงซีซั่นใหม่แล้วก็2เกมนัดล่าสุดก็โดน drop จากการเป็นตัวจริงไปนะครับก็เลยทำให้นักเตะเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการย้ายทีมก็ได้นะครับถ้าเกิดมีเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยดีในช่วงนี้จนยันจบซีซั่นนะครับขณะที่บาร์เซโลนาเองก็ยังเล็งไปที่การคว้าตัวบรูโน่กิมไลท์กองกลางของนิวคาสเซิลเหมือนกันนะครับที่ให้ความสนใจมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะแต่มันก็เป็นเรื่องยากในการคว้าตัวทั้งมาคาร์ฟอร์ดแล้วก็บรูโน่กิมไลท์นะฮะซึ่งแรดฟอร์ดเองเนี่ยนะครับก็มีสัญญาแบบระยะยาวกับทางฝั่งแมนยูนะครับแล้วก็ทางกิมไลท์เองก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นตัวหลักทั้งคู่ด้วยนะครับถึงแม้ว่าทางฝั่งของแรดฟอร์ดเนี่ยช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยได้รับโอกาสแล้วก็ผิดฟอร์มอยู่ก็ตามนะครับส่วนข่าวเชื่อมโยงของแซอูกิลาซี่ครับตามรายงานจากสกายเยอรมันเนี่ยมีการระบุออกมานะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแสดงความสนใจอย่างจริงจังในการดึงตัวกิลาซี่แล้วก็ได้มีการสอบถามโอกาสการย้ายทีมในช่วงตลาดมกราคมไปแล้วนะครับกับทางต้นสังกัดของนักเตะอย่างสตูดการ์ดนั่นเองนะครับกิลาซี่เนี่ยวัย 27 ปีครับกดไปแล้ว 16 ประตูในลีกเยอรมันนะครับตามหลังแฮร์รี่เคนของไบเยิร์นเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้นครับทำให้ศูนย์หน้ารายเนี่ยก็เป็นที่สนใจ ถูกจับตามองของทีมดังๆในยุโรปมากมายนะครับฟอร์เดนเพเทนเบิร์กเนี่ยนักข่าวท่านนี้มีการระบุออกมากับว่าเกราซี่มีค่าฉีกสัญญาไม่ถึง 20 ล้านยูโรครับในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้มันก็เลยเป็นโอกาสที่ดีนะที่ถ้าเกิดทีมไหนต้องการเนี่ยจ่ายไม่แพงนะครับแล้วก็ข้อตกลงต่างๆเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่เรื่องที่ยากอะไรนะครับว่ากันว่าเกราซี่เองเนี่ยก็สนใจที่จะย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันด้วยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะมีการพูดคุยแบบจริงจังกับทางสโมสรแมนยูในช่วงตลาดกลางซีซั่นนะครับก็ต้องมารอติดตามกันนะครับอีกรอบหนึ่งว่าทางสโมสรแมนยูจะมีการดำเนินการแบบจริงจังไหมหรือจะมีการพูดคุยกับทางนักเตะเนี่ยลงตัวหรือเปล่านะครับแต่ที่ชัดเจนก็คือแมนยูต้องการศูนย์หน้ารายใหม่เพื่อเข้ามาเพิ่มเติมเกี่ยวกับโอกาสการจบสกอร์นั่นเองนะครับที่ตอนนี้ปืนฝืดทั้งมาร์เซียลแล้วก็ราสมุสฮอยรุนนะครับศูนย์หน้าตัวใหม่ที่เพิ่งเซ็นกันเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาตามรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ครับล่าสุดเนี่ยก็มีการระบุออกมาครับว่าคริสเตียนเอริกเซนครับจะเป็นหนึ่งในนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถูกพิจารณาการขายออกจากทีมในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับเนื่องจากว่าผลงานเนี่ยก็เริ่มไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับแถมทั้งอายุก็เริ่มมากแล้วนะครับรวมไปถึงมีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บแล้วก็ความฟิตเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องถึงเวลาแยกทางกันในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับก็เป็นรายงานที่มีการระบุกันออกมาล่าสุดนี้นะครับแล้วก็ปิดท้ายกันนะครับมาติสเตลนะครับศูนย์หน้าดาวรุ่งของบาเยิร์นเนี่ยตัดสินใจว่าเจ้าตัวเนี่ยจะอยู่ค้าแข่งกับต้นสังกัดต่อไปนะฮะโดยที่ไม่ต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดกลางซีซั่นนี้นะครับหลังจากที่หลายๆทีมในยุโรปให้ความสนใจรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่สนใจและก็มีการติดต่อเตรียมขอยืมตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมนะครับในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะฮะแต่ว่าสุดท้ายนักเตะก็ไม่ขอย้ายทีมนั่นเองนะครับตามรายงานจากสกายเยอรมันหรือฟลอเรียนเพเทนเบิร์กครับกูรูทางด้านฟุตบอลของฝั่งลีกเยอรมันนั่นเองนะครับโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ